สวัสดีครับ คันนี้เป็นรถจี๊ป ซี เจ สี่ เอ มหินทราอินเดียนะครับ คันนี้เป็นเครื่องยนต์เดิมนะครับผม เกียร์เดิม Warner สาม speed นะครับ แล้วก็มี free lock นะฮะครับผม free lock ครบนะครับผม วินน่าวินน่าเป็นวอนนะครับ เป็นของวอนรถคันนี้ผมทำสีเก็บงานมาเรียบร้อยนะครับ ลองขับลองอะไรอยู่หลายเที่ยวแล้ว ก็พร้อมส่งแล้วนะครับ พร้อมใช้งานพร้อมส่งแล้ว เก็บรายละเอียดครบหมดแล้วนะฮะ กระจกอะไรก็หามาใส่ครบแล้วนะฮะ นี่นะฮะ เป็นจี๊ป ซี เจ สี่ เอ มหินทรานะฮะ เลขเครื่องตรงเลขอะไรตรงหมดนะครับ รถเป็นชื่อผมเองนะฮะ เกียร์เป็นเกียร์เดิมนะครับ Warner สาม speed ไมล์ขึ้นทั้งหมดนะฮะอันนี้เจ้าของเก่าท่านดูแลดูแลมาดีนะครับ ผมก็มาทำสีเก็บงานทำภายในใหม่นะครับผม นี่นะครับ free lock นะฮะ คัตลาดนะฮะยี่ห้อดีนะครับ ใช้งานได้ทนทานนะภายช่วงล่างก็ทำมาใหม่หมดแล้วนะครับ เก็บงานเก็บสีเรียบร้อยนะครับผม ซี เจ สี่ เอ มหินทรา รถผลิตบอมเบย์นะครับ อินเดียครับผม นี่นะฮะทะเบียนสวยเลย เจ็ดแปดแปดเจ็ด นะครับ นี่เป็นวินวอน เอ็กซ์ แปดพัน ไอ นะฮะ เดี๋ยวผมมาเปิดเครื่องยนต์ให้ดูนะครับ ยางผมใส่เป็นกู๊ดเยียร์นะครับกู๊ดเยียร์เจ็ดห้าศูนย์ สิบหก เวลาเลี้ยวจะติดนิดๆนะฮะ แต่ก็ไม่มีปัญหาอะไรเวลาขับขี่นะครับผม จะติดนิดเดียวนะครับ แล้วมันเข้ากับรถผมก็เลยไม่อยากเปลี่ยนฮะภาษีเป็น ยี่สิบห้า เมษายน หกแปด นะครับผม เครื่องยนต์เดี๋ยวผมเปิดได้ดูนะครับ นี่นะฮะ เครื่องยนต์เดิมนะครับผม ต้องชักยาวนะฮะคนเดินเสียงเงียบเลยนะครับ นี่นะฮะ จะเปลี่ยนเครื่องดีเซลง่ายนิดเดียวนะฮะ แต่ผมว่าอันนี้มีคุณค่ากว่านะครับนี่ฮะสตาร์ทเสียงเงียบนะฮะผมแนะนำเป็นเครื่องเดิมนะครับ แนะนำให้ใช้เครื่องเดิมติดพัดลมไฟฟ้าเสริมข้างหน้าให้เรียบร้อยนะครับเครื่องยนต์เดินเรียบเลยนะครับ ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนดีเซลนะฮะ เราไม่ได้ไปไหน ไม่ได้ใช้งานทุกวันนะครับ นะครับ ซี จี๊ป ซี เจ สี่ เอ มหินทรา ผลิตอินเดียนะครับ บอมเบย์นะครับ ทะเบียนแท้ชื่อผมเอง เอกสารพร้อมโอนครับผม พร้อมเก็บแล้วนะครับคันนี้